นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน โลกปลอดภัย เพราะพอเพียง เพียงพออยู่ เพียงพอรู้ พออุ้มชู อยู่พอไหว รู้ประมาณ รู้จักออม รู้จักใช้ คือหัวใจ ความพอเพียง หล่อเลี้ยงเอ่ย จากบทประพันธ์บทนี้ ชี้ให้เห็นว่าสายธารที่ไหลลงสู่มหาสมุทรย่อมเกิดจากหยาดฝนที่โปรยปรายได้ฉันใด ความพอเพียงที่เกิดจากใจไหลลงสู่มหาสมุทรคือโลกย่อมเกิดจากหยาดฝน คือความเพียงพอในชีวิตทุกคนฉันนั้น ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ได้ตรัสปรัชญาพอเพียง เลี้ยงตนเป็น เดินทางถูก ปลูกทางสายกลาง และประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจยุคโลกาภิวัตน์ ตัดปัญหาความฟุ้งเฟ้อ รู้จักประยุกต์ ประหยัด ใช้ประโยชน์จากระดับครอบครัว รั้วกินได้ กลายเป็นระดับสังคมอุดมการณ์พอเพียง หล่อเลี้ยงประเทศให้พอดี และดีพอ สนับสนุนให้โลกปลอดภัยจากความฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย ลดการใช้จ่าย ละความอยาก ตัดขาดความไม่พอเพียง ตั้งตนดีตามหลักพื้นฐาน3ห่วง ได้แก่ ห่วงที่ 1 การไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่เห่อของแพง ไม่แย่งโชว์รวย ไม่อวยชีวิตให้เป็นหนี้ ความฟุ้งเฟ้อคือมหาโจรที่จะปล้นความมั่นคงไปจากชีวิตของเรา ความฟุ้งเฟ้อคือปากเหวที่ลึกที่สุดในโลก จะถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม โลกจะปลอดภัยถ้าใจเรามีกุญแจพอเพียงไว้ปิดปากเหวนั้น ด้วยการไขกุญแจขยันหามาเติม เพิ่มยอดอดออม ซื่อสัตย์กับชีวิต พิชิตความฟุ้งเฟ้อ ห่วงที่ 2 ต้องสมเหตุสมผล เหมาะสมฐานะตัวเอง หยุดเธอหยุด ขอเธอขอ พอกันที อาหารราคาแพงแต่แฝงไปด้วยโรคร้ายตามมา เลิกเธอเลิก ละเธอละ ที่ปลูกบ้านหลังใหญ่ แต่อยู่ไป เอามือก่ายหน้าผากไป เป็นหนี้ตลอดชีวิต พอเธอพอ พอกันที ชีวิตที่ไร้เหตุ ไม่สมผล การมีที่อยู่ มีอู่นอน ตามเหตุปัจจัย 4 โลกเราย่อมปลอดภัยถ้าเสริมสร้างใจให้มีเหตุผล ห่วงที่ 3 การมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเป็นวัคซีนความพอเพียงของโลก ป้องกันไวรัสแห่งความฟุ้งเฟ้อ วัคซีนจะกระตุ้นให้ขยันหา รักษามี ป้องกันไวรัสเกียจคร้าน อันเป็นสุสานการงาน ความเฉื่อยชา เป็นสุสานแห่งความสำเร็จ ฉีดวัคซีนแห่งความอดทน เป็นภูมิคุ้มกันไวรัสแห่งความอ่อนแอ คนเข้มแข็งจะมองว่าเราเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนทัศนคติได้ คนอ่อนแอจะมองว่าเราเปลี่ยนทัศนคติได้ แต่เราเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้ หลัก3ห่วงเป็นทางสายกลาง ต้องพึ่งพา2เงื่อนไข ขับเคลื่อนโลกตามหลักพอเพียง คือ เงื่อนไขที่ 1 มีความรู้ สู่ความรอบคอบ พิจารณาให้เชื่อมโยงประกอบการ จัดแจงวางแผน ระมัดระวังในขั้นตอนปฏิบัติ ตระหนักในซื่อสัตย์สุจริต ใช้ชีวิตด้วยสติปัญญา เงื่อนไขที่ 2 ต้องมีคุณธรรม น้อมนำมาปฏิบัติ ด้วยสัปปุริสธรรม ธรรมของคนดีในการดำรงชีวิต ทำให้โลกปลอดภัยจากความไม่พอเพียง มี7ประการอันได้แก่ 1. ธรรมัญญุตา การรู้จักเหตุ เข้าใจในหลักการ ระเบียบ หลักกฎเกณฑ์ในการดำเนินชีวิต ลิขิตทางให้ถูก ปลูกทางด้วยสติปัญญา 2. อัตถัญญุตา การรู้จักผล มีความเข้าใจ เมื่อมีเหตุก็ย่อมมีคำตอบ มีความเพียงพอ ชีวิตก็ย่อมพอเพียง 3. อัตตัญญุตา การรู้จักตน การเงินที่ได้ การงานที่มี ฐานะที่ควรเป็นตามยุคโลกาภิวัตน์ 4. มัตตัญญุตา การรู้จักประมาณ พอเหมาะพอควรในการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในสภาวะที่พอดี และดีพอกับชีวิตพอเพียง 5. กาลัญญุตา การรู้จักกาล คือการทำงานที่เหมาะสม ดำรงตนด้วยพอใจ คิดในสิ่งที่ถนัด ขจัดในสิ่งที่ทำไม่ได้ ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้ตรงกับที่ใจเราทำได้ 6. ปริสัญญุตา การรู้จักชุมชน คือคบคนที่ดี มีความรู้ คู่คุณธรรม รู้จักอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ชุมชนที่ปลอดภัย ทรัพย์สินย่อมไม่สูญเสีย ชีวิตที่เหลือก็มั่นคง 7. ปุคโลปาระปารัญญุตา การรู้จักบุคคล คือคบบัณฑิต การคบคนพาล พาลย่อมพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตย่อมพาไปหาผล บัณฑิตจะช่วยหาและรักษาทรัพย์เราให้ปลอดภัย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ปุยเมฆไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ภายใต้อุ้งปีกของพญาอินทรี จุดหมายปลายทางไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ภายใต้อุ้งเท้าของอาชาไนย โลกปลอดภัยจากกิเลสไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ภายใต้ใจที่พอเพียงของเรา ปรัชญาพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข คือหัวใจของโลกที่จะปลอดภัยจากยุคโลกาภิวัตน์ ขจัดความเป็นหนี้ อยู่ดีมีสุข เพียงพอเหมาะสม ดำรงตนเป็นสุขตลอดไป ได้อย่างแน่นอนค่ะ ความพอเพียง เพียงพอ ก่อสุขได้ ถ้าหัวใจมี3ห่วง 2 เงื่อนไข ความเพียงพอและพอเพียง เลี้ยงกายใจ โลกสดใส เพราะพอใจได้สุขเอย